ดีครับอ่า อี พี ที่สามนะครับสำหรับวันพฤหัสที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับทักทายทักทายทุกคนที่เข้ามานะครับนะนะครับเดี๋ยวจะตอบคำถามน้องดาดาน้องดาดาพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตให้ด้วยนะครับนะครับ ลูกสาวนะลูกสาวชื่อมะลิสวัสดีค่ะหนูชื่อมะลินะคะหนูชื่อมะลิ มะลิเป็นแมวที่น่ารักมะลิยิ้มหน่อยลูกยิ้มสิลูกมะลิอ่ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับมะลิมาแล้วนะครับเลขที่บัญชีครูพัฒน์ศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะครับ มาลิมาลิเป็นแมวที่สวยมาลิเป็นแมวลูกครึ่งบริติชและก็สกอตติชนะครับพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ครึ่งแสนนะครับไม่ใช่หกครึ่งแสนเกินครึ่งแสนเนี่ยประมาณหกหมื่นนะครับตอนนั้นนะแม่พันธุ์เป็นสกอตติชพ่อพันธุ์เป็นบริติชเมีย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 น่ารักไหมน่ารักไหมอันนั้นเน่อันนี้นะครับอ่ะอะตะทิงจาตะทิงจาตะทิงจาอะตะทิงจาตะทิงจาตะทิงจาเอาว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำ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  กระพุงกระพุงกระพุง กระพุงกระพุงกระพุงนะครับนะครับดาดายิปซีคือชีวิตนะครับเกิดวันที่อะไรดาดาครับไม่ไม่ใส่วันเกิดมาให้ครูพัฒน์เลยนะครับนะสิบหกสิงหานะครับสิบหกสิงหาสี่หนึ่งปีขายี่สิบเอ็ดปีจะได้แมวสีเทาคืนไหมน้องอยู่ไกลบ้านไหมคะนะครับนั่นคือสิ่งที่มองเห็นนะครับ ปัญหาคือ มีสองประเด็นนะครับหนึ่ง โอกาสจะได้แมวคืนในช่วงนี้ผมมองยังไม่เห็นทาง นะโอกาสที่จะได้แมวช่วงนี้ผมยังมองไม่เห็นทางเพราะไพ่ขึ้นแปดถ้วยนะครับไพ่ขึ้นแปดถ้วยนะครับนะครับนี่ผมเอาแมวมาแก้เคล็ดให้ด้วยเนี่ยนะครับ นะครับนะครับถามว่าน้องอยู่ไกลบ้านไหมหนึ่ง อาจจะอยู่ไกล ก็ได้ไม่รู้ใครหยิบไป สองไม่แน่ว่าน้องเจอเรื่องอะไรแย่ๆด้วยหรือเปล่าเลยเตลิดเปิดเปิงไปอะไรอย่างนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับเมื่อกี้ชื่อมะลินะเมื่อกี้แมวชื่อมะลินะครับแมวแมวสวยชื่อมะลิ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 นี่นะนั่นคือบอกไว้นะครับ นะครับ โอกาสค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่วิธีการนะลองแก้เคล็ดต้องเป็นผู้ให้ก่อนเห็นไหมเป็นผู้ให้ก่อนผู้ให้คือทำบุญทำทานสร้างกุศลนะครับสร้างกุศลนะครับสร้างกุศลเริ่มทำที่ไหนก็ได้แต่แนะนำว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะหมอพัฒน์ก็เป็นผู้ให้เราเราก็ลองลองทำบุญกับครูพัฒน์ได้นะถ้าไม่เจอเมียก็ อย่าหาว่าหมอพัฒน์เรียกต่อเลยว่ะเดี๋ยวอย่าหาว่าหมอพัฒน์พูดเชิงธุรกิจว่ะ คืออย่างเงี้ย เห็นไหมอันนี้คือตัวเราตัวเราเนี่ยต้องเป็นผู้ให้ ผู้ให้ทำบุญทำทานที่หนงที่ไหนก็ได้นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเป็นการแลกเปลี่ยนนะแต่ทำบุญคนไหนที่เป็นผู้ให้กับเราเราเราก็มีโอกาสลุ้น สมหวังหรือมีโอกาสเป็นในเชิงบวกหรือมีโอกาสได้แมวกลับคืนมาแต่อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาที่พอสมควรเพราะว่าไพ่ตรงนี้มันบอกว่าหนึ่งแมวเจ็บไข้ได้ป่วยไหมสองเตลิดเปิดเปิงไปไกลแล้วใครไปจับกักขังไว้มุมในมุมหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนะครับและสิ่งที่แนวทางแก้ไขต่อไปนะครับ สิ่งที่บอกแก้ไขต่อไปคืออะไร สิ่งที่ต้องแก้ไขต่อไปก็คือว่าเราสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาเสร็จแล้ว เราเอาหม้อเนี่ยครอบหัวไอ้หม้อหม้อหม้อแกงหม้อแกงหม้ออะไรครอบหัวเราแล้วก็เคาะเคาะที่ อ่าเคาะเคาะที่หม้อเอาไม้เบาๆเคาะที่หม้อแล้วก็เรียกชื่อแมวเรานะครับ หน้าบ้านเรานะครับ นั่นคือทางแก้เคล็ดนะครับนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ แมวหนักห้ากิโลไปไหนไม่เอาอ่ะมันดื้อแมวหนักห้ากิโลมันดื้อมาก ตาเจ้าเล่ห์มากไอ้เจ้าอ้วนนะนะไอ้ไอ้อ้วนมันนู่นนู่นนั่งอยู่นู่นนะมานี่เร็วอ้วนอ้วน นะประมาณนั้นนะครับ อ้วนเป็นแมวที่ดื้อมากนะครับ ประมาณนั้นนะลองทำดูนะครับทำดูนะ ศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง หก นะครับ ธนาคารกสิกรร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะครับนะครับนะครับ อ่าแมวสีเทาด้วยนะแหมแมวสีเทาเป็นแมวที่สวยอยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอ่าเหนื่อยหน่อยนะครับนะครับอ่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะผมคุยซะยาวนะไม่รู้จะเชื่อผมหรือเปล่านะคนที่เชื่อและคนที่ศรัทธาผมเนี่ยนะครับนะจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือมีโอกาสที่จะสมหวังเยอะนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับดึงดูดนะครับ สมหมายนะครับยิปซีคือชีวิตหมายนะครับสิบหกนี้มีโชคไหมยี่สิบสี่ศูนย์สี่ปีฉลูนะครับนะครับ เอ่อผมผมไม่ได้เป็นผู้ที่ใบ้หวยใบ้ใบ้ใบ้เบอร์นะครับ แต่ผมอยากให้คุณ คุณป้าสมหมายมีโชคมีลาภ นะแต่ผมบอก keyword โชคลาภมาจากเด็กหน้าตาดีหรือเด็กผู้หญิงก็ได้ หรือการทำบุญเป็นผู้ให้กับผู้อ่อนเยาว์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือมีลูกหลานพาผู้ลูกหลานไปทำบุญทำทานกรวดน้ำกุศลให้กับบรรพบุรุษอะไรอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้นะครับนะครับถึงจะมีโชคลาภเข้ามาผมบอก keyword อย่างนี้นะครับยังไงก็ขอให้มีโชคลาภจากนี้ไปถึงระยะสามเดือนนี้เนาะนะครับก็อยากให้มีโชคลาภนะคุณป้าสมหมายโสพลวัฒนาเสวีนะครับขอให้เจริญนะครับเพราะว่าอย่างไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างมันบอกว่าพื้นฐานของดวงคุณป้าหนึ่งอาจจะมีโชคเข้ามาในระยะสามเดือนนี้รวมถึงไอสิ่งที่คาดหวังแล้วมันคาดเคลื่อนไปที่ไม่เคยได้มันอาจจะวนกลับมาแล้วทำให้เราสมหวังแล้วเราได้ด้วยก็ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเพราะเป็นผู้หญิงชนถ้วยนะเด็กน้อยผู้หญิงตะมุตะมิสองคนชนถ้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับก่อนไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนถามชัดตอบชัดนะครับนะ คนที่เชื่อคนที่ศรัทธาดูดวงมักจะแม่นยำนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนะครับคนที่เชื่อและศรัทธามักจะดูดวงแม่นยำนะฮะถ้าไม่เชื่อไม่ศรัทธาเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณต้องจิตต้องนิ่งพอสมควรนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับแล้วมันจะทำให้ดูดวงแม่นยำมากขึ้นนะฮะอู้ครับ อู้ต้องพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตหนึ่งแชร์หนึ่งครั้งนะคำถามที่หนึ่งแชร์หนึ่งครั้งคำถามที่สองแชร์สองครั้งคำถามที่สามแชร์สามครั้งนะครับแล้วก็สามนี่คำถามที่สามก็สามยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่ออุวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะอุสาวดีพิมพ์มาใหม่ลูกคนงามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์มาใหม่หมอพัดรออยู่ได้นะครับครูพัดรออยู่ได้นะครับนะครับนะนะครับรออยู่นะครับนะครับนะน่าจะเป็นคนสุดท้ายนะครับนะรอน้องอู้เป็นคนสุดท้ายนะครับนะครับนะครับท่านใดอยากช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวยินดีนะครับศูนย์ เก้า สาม สามอ่านะครับศูนย์ เก้า สามนะครับ สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับนะครับไม่ใช่ดิศูนย์ สาม ห้า สาม ศูนย์ สาม ห้าเดี๋ยว สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกโอ้เอาเบอร์โทรก็เบอร์ไอ้นี่มารวมกันนะที่ปักหมุดไว้ข้างล่างนะครับนะครับน้องอุครูพัดรออยู่นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับอ่า ใครใครมาส่งความเป็นเพื่อนเราอีกแล้วนะครับจริงๆผมเป็นคนที่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยรับใครเป็นเพื่อนเท่าไหร่นะครับนะสาเหตุเพราะว่าเอ่อเอ่อไม่รู้สิผมไม่อยากจะรับใครอ่ะมันเสียเวลานะฮะนะนะฮะผมจะให้กดติดตามเอาดีกว่านะครับเพื่อนเยอะแล้วผมเหนื่อย <laughs> นะฮะเพื่อนเยอะแล้วผมเหนื่อย <laughs> นะกดติดตามผมเอาเนาะนะครับนะครับนะนะครับเพราะว่าบางทีผมก็หลุดโลกรั่วนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้อะไรของเขาเนี่ย บี บี ว่าไงอมยิ้มลุงเคยังไม่คืนเงินเลยอ่ะอมยิ้มลุงเคบอกว่าจะคืนเงินค่ำนี้ลุงเคยังไม่คืนลุงเคลืมแล้วนะครับประมาณนั้น <laughs> หาเงินกินข้าวแล้วอ่ะมาต่อมาต่อนะครับมาต่อเนาะนะครับยิปซีคือชีวิตคุณอุนะครับจะขายชุดนอนแฟชั่นไปได้ไหมนะครับสามสิบสิงหาสามสองปีมะเสงนะครับขาดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะไม่เป็นไรอนุโลมกันนะน้องอุนะครับน้องอุครับลงทุนช่วงนี้เบาๆนะครับลงทุนช่วงนี้เบาๆหน่อยอย่าลงคือถามว่าขายแฟชั่นช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะช่วงกระแสเงินที่มันยังคือคือรอคือถ้าลงทุนนี้ให้ชะลอก่อนรอให้ห้องให้ห้างมันเปิดให้เต็มที่เอ่อคือเราวางแผนการได้วางการค้าขายได้แต่เงินที่เม็ดเงินที่จะลงทุนอะไรเยอะๆในช่วงนี้ให้ชะลอไปก่อนนะเพราะว่าไพ่ขึ้น Judgment นะช่วงนี้เหมาะสมสำหรับน้องอุนะสร้างบุญสร้างกุศลน้องอุครับถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะให้ไปนะครับอยู่ศีลนะอยู่ศีลอ่าศีลแปดนะศีลแปดที่วัดวานะที่เขาจัดนะฮะนะแล้วมันจะเรียกมันจะเรียกให้เรามีสิ่งดีเข้ามารวมถึงอาจจะมีเป็นสะพานต่อในเรื่องของการค้าขายหรือมีช่องทางที่เป็นแสงสว่างเราอาจจะมีทีเด็ดอะไรที่ขายเสริมเพิ่มเติมเข้ามาเพิ่มอีกก็ได้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนะครับทุกคนครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับนะครับนะครับนะ อ่าเช็คดวงเดือดร้อนก็ดูดวงกันครับไม่ยากไม่มากมายนะครับไม่มากไม่ไม่มีอะไรมากมายนะเดือดร้อนการเงินการทองดูดวงครูพัฒน์ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับนะแต่ขอยากนิดนึงนะครับเพราะว่าอ่าครูพัฒน์มีหลังไมค์ด้วยนะครับอืมนะฮะ นะ มีหลังไมค์ด้วยนะครับ อมยิ้ม มีคนเขาขอซื้ออ่าปากกา Apple Pencil ราคา สองพันหกร้อย ว่ะ อมยิ้มคือปากกาเดี๋ยวนี้นี่เขารับซื้อเลยนะเนี่ย <laughs> มันหาซื้อไม่ได้ไงราคาเนี้ย เขาบอกนักศึกษาซื้อได้เพราะเอาจริงๆมันไม่ได้ง่ายที่คิดน่ะอมยิ้ม เข้าใจเนาะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ <laughs> อะไรมันก็ไม่ได้ง่ายที่คิดนะลูกนะฮะถ้ามันซื้อกันง่ายๆก็ก็คนก็ซื้อทั่วบ้านทั่วเมืองกันแล้ว <laughs> เนี่ยรับซื้อปากกา Apple Pencil แต่ตีราคาที่ สองพันหกร้อย ให้ นะเนี่ย หมอพัดขายกินดีไหมวะ <laughs> ไม่เอาหรอกไม่ขายหรอก <laughs> ครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับครับคำถามที่หนึ่ง หนึ่งแชร์คำถามที่สอง สองแชร์คำถามที่สาม สามแชร์นะครับสาม ยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นชื่ออมยิ้มเกิดวันที่วันอังคารที่สามมีนาราศีกุมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดปีวอกแล้วก็ตามด้วยคำถามที่ชัดเจนเนาะนะครับถามชัดเจนได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับคุณลูกดวงที่น่ารักนะคะนะครับนะถามชัดตอบชัดนะครับนะขอให้เจริญรัวนะครับขอให้เจริญรัวนะครับเนาะนะครับ นะครับวันนี้ดูดวงง่ายๆสบายๆนะครับหมดหรือยังครับถ้าหมดแล้วหมอครูพัฒน์อาจจะลงเร็วนะครับเพราะว่ามีงานจัดห้องหน่อยนะสงสัยจะหมดแล้วนะครับเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะนะครับวันนี้มาแบบเรียบๆง่ายๆนะครับมาแบบเรียบๆง่ายๆมาแบบ นะครับ นะฮะมาแบบเรียบๆง่ายๆแล้วก็มามาเร็วไปเร็วนะครับคนที่เชื่อและคนที่ศรัทธาเท่านั้นแหละครับถึงจะประสบความสำเร็จและความสมหวังเชื่อผมเถอะนะครับการเช็คดวงอ่ะง่ายๆนิดเดียวนะคนไหนที่เข้ามาเช็คดวงแค่ขอผ่านไปทีแค่แบบไม่มีความเชื่อ ความเชื่อเนี่ยเอาความจริงใจเข้ามานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเอาความจริงใจเข้ามานะฮะแล้วก็ไอ้สิ่งที่ผมแนะนำมาหลายสิ่งหลายอย่างก็ต้องไปทำด้วยนะครับนะเพราะส่วนใหญ่ผมจะแนะนำไม่ให้เราไปเสียเงินเสียทองอะไรนะครับในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับนั่นคือที่บอกไว้ใครทำใครได้นะบุญทานนะนะยิ่งให้ยิ่งได้อย่างคนพุทธเนี่ยไปกรวดน้ำกรวดกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษคุณยิ่งทำแล้วคุณก็ยิ่งได้นะคุณมีความกตัญญูคุณเป็นผู้ให้คุณยิ่งทำคุณยิ่งได้คำที่ดีที่สุดคืออะไรไหมคำว่าขอบคุณค่าขอบคุณขาเป็นสิ่งที่งดงามมาก ถูกไหมผมดูดวงวันนี้รู้สึกจะมีไม่กี่คนที่มีคำว่าขอบคุณขอบคุณค่าขอบคุณขานะก็แปลว่าเขาเป็นคนที่จิตใจงดงามส่วนคนที่ไม่มีคำว่าขอบคุณค่าขอบคุณขาอาจจะมีหลายเหตุปัจจัยเราดูดวงแล้วไม่โดนใจเขา <laughs> ไม่โดนใจคำพูดนะอะไรอย่างนี้นะครับเขาเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอีหมอปากหมาอะไรอย่างนี้บางคนแบบหวานแหววเข้ามาเลยมาถามว่าความรักเป็นยังไงคนนี้คือคนที่ใช่ไหมคนนี้คือคนที่ยั่งยืนไหมคนนี้คือคนที่จะรักเราตลอดไปไหมเจออีหมอพัด อ่าตอบเขาเรียกอะไรเจออีหมอพัดตอบตอบกลับไปโอ้โหไม่เข้าหูปั๊บ ขอบคุณก็ไม่มี ถ้าฉันจะพิมพ์ด่าแล้วฉันพิมพ์ด่าแล้วอีหมอพัดนี่ปากหมาจริงๆเลยผมเจอนะหลายคนคิดในใจนะคิดดังไปหน่อย <laughs> นะครับแต่แต่ผมไม่โกรธหรอกครับเพราะว่าผมบอกว่ายังไงก็ต้อง เช็คดวงนะมันทุกอย่างมันมีครูบาอาจารย์ยังไงแล้วแต่เวลาดูดวงเนี่ยเราต้องยึดติดกับพื้นฐานแห่งความเป็นจริงและรูปแบบของความซื่อสัตย์ในการทำนายตามวจนะของการสื่อสารของดวงที่เราดูหลังเราไพ่ใช้ไพ่ยิปซีอ่ะประสบการณ์มายังไงก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์เราอ่าสอนสื่อสารมายังไงเราเราจะมาปรับแต่งหรือ adapt อะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของไพ่ยิปซี แต่สุดท้ายแล้วเราจะต้องอยู่ในกรอบของคำทำนายเราอาจจะมาปรับเพื่อเข้ายุคเข้าสมัยจริง แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานแห่ง มีครูบาอาจารย์ ฉะนั้น บอกตรงๆเลยนะครับเราไม่สามารถที่จะไป แต่แหกข้อครูบาอาจารย์เราได้ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับนั่นคือที่บอกไว้นะครับ เช็คดวงผมไม่ได้บอกให้เราเป๊ะแต่เราไปปรับแต่งตามยุคตามสมัยได้ผมหลายคนเข้ามานะครับหลายคนเข้ามาอ่าและไปไม่รอดในเรื่องของการทำนายทายทักอยากเป็นหมอดูไพ่ยิปซีนี่ง่ายสุดละนะอยากเป็นหมอดูอย่างผมว่าเริ่มไพ่ยิปซีแล้วเป็นเลขเรียนเลขเจ็ดตัวเก้าฐานไปเรียนโหราศาสตร์ไทยไปเรียนศาสตร์เลขไปเรียนซะอะไรเงี้ย นะ หลายคนยิปซีก็ไปไม่รอดละ พอทายแรกๆอุ้ยกูแม่นยังเลยทายไปใครบอกถูกหมดถูกหมดโอ้ยดีใจใหญ่เลยดีใจบอกกูทายถูกหมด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 แต่พอเจอลูกดวงสวนมาโอ้ไม่แม่นเลยท้อแท้ห่อเหี่ยวถอยพูดหลายคนลาออกจากการเป็นดูดวงไปเลย <laughs> นะ นะผมดูดวงเกือบไลฟ์สดเกือบทุกวันนะครับกดไลค์กดแชร์ลูกสาวผมจะเป็นเป็นแอดมินที่พิมพ์มาให้นะชื่ออารยานะทุกคนไปกดติดตามอมยิ้มทาร์ดไดอารี่ด้วยนะครับเพจอมยิ้มทาร์ดไดอารี่ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะเพจนั้นก็เช็คดวงที่แม่นยำนะครับนะครับซึ่งตัวของอมยิ้มทาร์ดไดอารี่อาจจะมีอาทิตย์ครั้งหรือสองครั้งนะครับนะฮะแล้วแต่ อ่าแล้วแต่นางว่างนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะนะครับ นะครับอ่าศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกธนาคารกสิกรนะครับอ่าต่อมานะครับยี่สิบสี่คือชีวิตนะครับ A ค่ะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับนะครับ อ่าสองศูนย์ปีมะเสงปีนี้จะได้เงินก้อนไหมคะอยากหมดหนี้ยากครับนะครับ มีปัญหาและมีอุปสรรคนะยังไงก็ผมขอให้ได้บ้างนะเงินนะครับแต่ว่าผมบอกว่าเงินไม่ได้มาง่ายๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้มีปัญหาและอุปสรรคทำไมโปรไฟล์คุณมันเคว้งคว้างอย่างนั้นล่ะครับ ผมอยากให้คุณลูกดวงทุกคนเข้ามาเช็คดวงผมใช้โปรไฟล์ที่น่ารักน่ารักนะครับสร้างจิตกุศลนะครับใครเหนื่อยท้อแท้มาดูดวงกับผมนะครับแต่ผมพูดบนพื้นฐานความเป็นจริงนะนะครับนะครับว่า บางทีดูดวงอ่ะใครดูดวงผมบางทีจุกอกไปเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คำพูดคำจาผมนี่ค่อนข้างที่จะ เสียดแทง โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นเข้ามา คนนี้รักหนูไหมคะ เด็กอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า เข้ามาเนี่ยเรามองดูอ่ะ เราห่วงใยอ่ะ เราดูดวงกับไพ่มันไปไม่รอด เราก็บอกไปกันไม่รอดนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ บางคนเรามองเห็นแล้วมันรักกันจริงนะ รักกันลึกซึ้งมีโอกาสที่จะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เด็กวัยรุ่นเนี่ย เช่นว่าเด็กปีเดียวกันมสามได้มสามมสี่ได้มสี่หรือมสามมสามกับมห้าได้กันมสามกับมสี่ได้กัน อันนี้เยอะแยะเลยนะในสังคมไทย อันนี้เราเจอเยอะนะครับ แต่ผลสุดท้ายเรามองดูดวงแล้วมันไปไม่รอดคือไปไม่รอดนะนั่นคือที่บอกไว้นะ นะครับ ผมอยากให้เด็กทุกคนนะรักตัวเองมากกว่า <laughs> มากกว่าคารมและคำพูดนะ คนเราสร้างกันนะคบกันเป็นมิตรเป็นอะไรได้นะ ความรักอย่าให้เกินเถิดเกินเลยเลยนะครับ นะครับเกินเถิดเกินเลยแล้วมันจะเป็นอะไรที่ที่แย่นะครับ อันนี้ผมเตือนนะด้วยความหวังดีนะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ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  นะครับขอบคุณค่าขอบคุณขาคือมารยาทที่ดีนะครับนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับนะครับ นะครับหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์สองคำถามสองแชร์สามคำถามสามแชร์ตามด้วยยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์สายไม้ชัดเจนอ้าวอีนางน้อยผมไล่ละ อมยิ้มไม่ไปอุดหนุนพี่สาวหน่อยอมยิ้มนางขายเสื้อผ้าให้เนี่ยเลยอมยิ้ม ไปดูดิ <laughs> ช่วงนี้คนขยันคนขยันเท่านั้นครับที่ไม่อดตายนะครับคนขยันเท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ นั่นคือสิ่งที่หมอพัฒน์แนะนำ นะครับ ครับขอให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผ่านวิกฤตผ่านปัญหาผ่านสิ่งแย่ๆไปได้นะครับนะอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์สายไม้ชัดเจนนะครับอมยิ้มมีคำถามไหมลูกถ้าไม่มีหนูเป็นคนตบท้ายคำถามไปไมมิวนะครับนะเดี๋ยวหมอพัฒน์จะลงแล้วนะลูกนะวันนี้ดูดวงแบบเงียบเหงามากเลยนะครับแต่ว่า ก็คุยอะไรไปเยอะนะครับ มีคำถามอะไรไหมลูกถ้ามีคำถามอะไรก็ถามได้นะวันเดือนปีเกิดอมยิ้มแชร์ได้แชร์เข้าไปที่กระดานดูดวงอย่างอมยิ้มแปลว่าอมยิ้มไม่ได้แชร์เข้าที่กระดานดูดวงแน่ๆเลยหมดเวลาแล้วลูกไม่ต้องไปแชร์แล้วนะ งดแชร์แล้วลูกนะใจจริงอยากให้แชร์ที่กระดานดูดวงนะแต่ว่าคงหมดเวลาแชร์แล้วนะครับนะครับ นะครับ อ่าน้องอ่า มาช่วยพี่หมอแชร์เหรอลูกมีคำถามอะไรไหมลูกถ้ามีรีบถามนะลูกเดี๋ยวจะลงแล้วนะครับนะครับเพราะว่าอ่ามีดวงเล็กๆเป็นดวงที่เขาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วแต่ติดค้างเขานะไขข้อปัญหาเขาเราเป็นคนรับปากเขาเองเรื่องการไขข้อปัญหาเขานะก็เลยต้องอ่านะครับปัญหาเชิงลึกนะบางทีมันเซนซิทีฟนิดนึงปัญหาพวกนี้นะครับนะ เขามาดูดวงเรา ตัวนี้มันสีสวาดขอเถอะ อมยิ้มอมยิ้มเสียประกรณ์ได้แมวใหม่เนี่ยอมยิ้ม อมยิ้มเสียประกรณ์ได้แมวแมวแมวสีสวาดด้วย <laughs> เอามามามานะครับแล้วคุยกันง่ายๆนะครับคุยกันง่ายๆสบายๆนะใครมีปัญหาเรื่องเทคโนโลยีก็มาคุยกันนะครับ นะครับตอนเนี้ยผมกำลังคุยหลายเรื่องหลายราวนะผมยกตัวอย่างเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมหลายคนนะถามว่าอย่างอย่างเด็กเด็กหลายคนเนี่ยทักแชทมาไปผ่อนโทรศัพท์ ไปผ่อนโทรศัพท์อันนี้ผมผมไม่ได้ดูถูกเด็กนะด้วยความที่เขาอ่อนเยาว์มีโอกาสที่ถูกถูกหลอกมากเลย นะครับเดี๋ยวนี้มันมีการผ่อนโทรศัพท์อะผ่อนผ่อนไปก่อนเก็บเงินมาก่อน ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วแล้วมาแล้วมาดาวแล้วจะให้ อ่า เอาโทรศัพท์มาใช้แล้วก็ แล้วก็ผ่อนต่ออีก โกหกทั้งเพครับเชื่อเถอะครับโกหกทั้งเพเตือนน้องๆทุกคนเลยนะครับใครจะไปผ่อนโทรศัพท์อะไรที่แบบว่าที่ที่เป็นลักษณะบอกว่าให้เราเก็บเงินไว้แล้วให้สะสมไปถึง หกเจ็ดพัน นะจากซื้อ iPhone เนี่ยผมบอกตรงนะผมก็ถามอีกหลายคนทำไมอยากจะใช้ iPhone นะ เด็กผู้หญิงมีอะไรเด็กผู้หญิงก็ beauty ฮะ beauty นะผมบอกถ้า beauty คุณนะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์อ่ะเครื่องละ สามพัน คุณก็สวยแล้ว นะ คุณแค่ acting เก่งๆคุณก็สวยแล้วนะนะคุณไม่ต้องใช้โทรศัพท์ที่ราคาแพงได้แต่งภาพมันเก่งเป็นไหมล่ะเหมือนลูกสาวอ่ะไอ้อมยิ้มอารยาอมยิ้มอารยาใช้เครื่องกี่พันมันก็มันก็ตกบางใช้เครื่องถูกๆมันก็ยังแต่งภาพให้สวยมันได้อันนี้ผมเล่าสู่กันฟังนะผมเล่าสู่กันฟังนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนถูกหลอกนะผมผมผ่านมาเยอะฮะผ่านมาเยอะ เมื่อเช้านี้ก็มีน้องคนนึงก็ผมยังมีความเสี่ยงเลยนะครับว่า ว่าเขาจะส่งอะไรมาให้เขาจริงไหมภาวนาขอให้น้องเขาได้นะ นะเพราะว่าอันนี้ก็เปิดเฟซมานานแล้วเก๋าพอสมควรนะผมก็มีความรู้สึกว่า เขาน่าจะ เขาน่าจะส่งจริงแต่เขาอาจจะส่ง <laughs> อะไรที่แบบไม่รู้สิไม่รู้สิเป็นโทรศัพท์หรือเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือน้องก็ยังไม่ได้เครื่องโทรศัพท์นะแต่ว่ามีเลขที่เคอรี่แต่ปัญหาคือน้องเขาบอกว่าเลขที่เคอรี่หายไป สงสารเด็กนะสงสารเด็กนะนั่นคือผมบอกไว้นะเรื่องของโทรศัพท์นะ นะครับ นะพิมพ์นะครับนะคำถามที่หนึ่งก็หนึ่งแชร์คำถามที่สองก็สองแชร์คำถามที่สามก็สามแชร์นะคำถามที่สามก็สามยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ไม้ใจแชร์แล้วก็กดแชร์ไปด้วยนะครับท่านใดที่จิตใจเมตตาจะร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวยินดีท่านที่เดือดร้อนเราก็มาเช็คดวงกันนะครับเพียงแต่ท่านแชร์เถอะเนาะง่ายๆนะ My Mew ช่วยแชร์นะครับแล้วก็ My Mew มีคำถามไหมลูกมีคำถามนะหนูจะถามเรื่องเทคโนโลยีเรื่องโทรศัพท์หรือเรื่องคอมพิวเตอร์หรือเรื่องการอะไรแล้วแต่ถามมาเถอะ บางส่วนใหญ่หมอภัทรอ่านทุกเรื่องรู้ทุกไม่ใช่รู้เรื่องหรอกอาจจะรู้ไม่เชิงลึกแต่ส่วนใหญ่จะตอบได้นะนะแต่อย่าถามเรื่องการแพทย์แล้วกันการแพทย์นี่ไม่เก่ง <laughs> นะ อันนี้ไม่ไม่ไม่เก่งแน่นอนไม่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 ไปลึกซึ้งถึงขนาดนั้นนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับไม่ได้ไปลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับนะนะครับนะครับคำถามที่หนึ่งหนึ่งแชร์เพราะหนึ่งก็หนึ่งยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะคำถามที่สองก็สองแชร์แล้วชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาชัดเจนนะต้องแชร์สองแชร์ก่อนนะนะคำถามที่สามก็สามแชร์ก็สามยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาชัดเจนนะครับนั่นคือสิ่งที่ครูพัฒน์แนะนำนะครับถามชัดตอบชัดคมๆนะครับ เอ่อจริงๆครูพัฒน์อะ เจอโทรศัพท์เครื่องที่ถูกใจแล้วแหละ เล่นตัวเขาขายโคตรถูกแล้วน้องเป็นน้องที่รู้จักกันเขาขายโทรศัพท์โคตรถูกเลย ลดไปตั้ง สามพัน เครื่องเขาซื้อมาไม่นานเท่าไหร่ลดไปตั้ง สามพัน ครูพัฒน์ก็เล่นตัวอยากได้เอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาผลสุดท้ายเขาก็ต้องขายให้คนอื่นก่อน นิสัยเราเสียเงี้ยคือครูพัฒน์โทรศัพท์ไม่พอใช้นะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันมีอ่า นะครับ นะครับ มันมีอะไรที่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 ต้อง อ่าซับซ้อนแล้วมันต้องใช้งานนะซื้อโทรศัพท์มาแต่ละเครื่องต้องได้ใช้งานนะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับ เขามีอะไรกันเหรอ <laughs> เออ หนูพิมพ์มานะคำถามที่นะนะคำถามที่หนึ่งทุกคนไม่ชอบใส่เลขลำดับมาจริงๆผมไม่ผมไม่ขวางกั้นเพราะผมรู้ว่าทุกคนถามไม่เกินสามคำถามอยู่แล้วคำถามที่หนึ่งก็ใส่เลขหนึ่งมาเถอะคำถามที่สองก็ใส่เลขสองมาคำถามที่สามก็ใส่เลขสามมาขออนุญาตลง อี พี ที่สามก่อนนะเดี๋ยวขึ้น อี พี ที่สี่แล้วกันว่า